อันยิ่งใหญ่ของเหล่าเศรษฐีระดับโลกนั้น พวกเขามีความคิดมุมมอง และการเติบโตในวัยเด็กแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างไร คำตอบอาจอยู่ในตัวเด็กอัจฉริยะ ห้า คนที่หนังสือเล่มนี้หยิบยกมานำเสนอ ลีนาอาเชอร์เด็กหญิงผู้คิดค้นสูตรแชมพูลับจากคุณย่าทวดมาปั่นให้กลายเป็นแบรนด์ดังระดับประเทศตั้งแต่อายุ แปด ขวบลิซซี่เชฟมือทองวัยเพียง หก ขวบที่สร้างรายได้จากสูตรอาหารเพื่อสุขภาพไรอันเคลลี่ที่เริ่มต้นจากนักร้องเปิดหมวกตามอถนนจนก้าวขึ้นสู่การเป็นศิลปินระดับบิลบอร์ดเฟรเซอร์โดอาร์ทีหนุ่มน้อยชาวสกอตแลนด์ผู้สร้างตำนานแยมสูตรไร้น้ำตาลจนครองตลาดยุโรปและนิกดีอลอยซีโออัจฉริยะไอทีผู้พัฒนาแอปสรุปข่าวมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านดอลลาร์ตั้งแต่อายุ สิบห้า เรื่องราวชีวิตอันน่าทึ่งของพวกเขาไม่ได้ถูกบอกเล่าเพียงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยบทเรียนสำคัญที่จะช่วยเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับพ่อแม่ยุคใหม่ในการเลี้ยงลูกทั้งในแง่การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์การค้นหา และสนับสนุนสิ่งที่ลูกรักการฝึกทักษะการเป็นผู้ประกอบการรวมถึงหลักการปลูกฝังความเชื่อมั่นและความกล้าที่จะลงมือทำนอกจากนี้ผู้เขียนยังได้ประมวลเอาเคล็ดลับขั้นเทพจากเหล่าเศรษฐีระดับโลกอย่างบิลเกต มาร์คซักเคอร์เบิร์ก และวอร์เรน บัฟเฟตต์ในการดึงศักยภาพสูงสุดออกมาจากลูกๆของพวกเขา ซึ่งถือเป็นสูตรสำเร็จที่พ่อแม่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง หนังสือเล่มนี้จะเป็นคู่มือสำคัญที่จะช่วยคุณจุดประกายความฝัน และความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับลูกปลดล็อกพรสวรรค์ที่ถูกซ่อนอยู่ในตัวพวกเขา และวางรากฐานความสำเร็จที่ยั่งยืนตั้งแต่วันนี้เพราะการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในโลกก็คือการลงทุนกับอนาคตของลูกนั่นเอง เลี้ยงลูกอย่างไรให้กลายเป็นเศรษฐีเล่ม สาม โดยสอไอเดียผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านการพัฒนาศักยภาพในเด็ก สั่งซื้อหนังสือวันนี้แล้วคุณจะได้ก้าวแรกสู่การเป็นผู้ปั้นเศรษฐีรุ่นเยาว์คลิกลิงด้านล่างเพื่อเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ ได้เลยอย่ารอช้าที่จะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ และนำลูกของคุณไปให้ถึงดวงดาวดวงนั้นกันเถอะ